นี้นะครับก็ เป็นวันที่เรากำลังจะเข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ผมอยู่บนถนนมิตรภาพนะครับ ก็มุ่งหน้าจากอีสานจะเข้าไปที่ภาคกลางนะครับจาก ขอนแก่น จะขับไป ฉะเชิงเทรานะครับ เข้ากรุงเทพทางผ่านทางวังน้ำเขียวไปทางเนี่ยครับ304ตอนนี้มีสภาพการจราจรจากมิตรภาพมาให้ดูกันครับผมผ่าน เมืองพลมาแล้วนะ เดี๋ยวดูถนนมิตรภาพครับ เนี่ยครับก็เป็นช่วงการจราจรนะครับ สภาพคล่องตัว จากขอนแก่นไปลาดนะครับ ช่วงตอนนี้เลยเมืองพลมาเยอะแล้วล่ะ จะไป ใหญ่ศรีดาทางนั้นนะครับ การจราจรบนจากคอยละดีอยู่นะครับ สำหรับใครที่จะหยุดงานเริ่มหยุดงานพรุ่งนี้จะออกเดินทางเย็นนี้ก็อาจจะหนักหน่อยนะครับ แต่ตอนนี้สภาพตอนนี้กำลังดีๆอยู่เลย นะครับผ่านตรงนี้แล้วครับร้านกาแฟเครื่องบิน ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ สมมติว่าใครจะออกเดินทางตอนนี้ น่าจะดีเหมือนกันน่าจะเป็นแผนที่ดีเลย ผมว่าเย็นนี้น่าจะแย่ครับ แต่ก็ลองดูกันไปครับไม่แน่เหมือนกันว่าอะไร มันจะเป็นยังไง อาจจะ ทยอยกลับ สลับกันหรือเปล่า หรือว่าจะเอาหนักตั้งแต่เย็นนี้เป็นต้นไปก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นไลฟ์สดสั้นๆให้ชมนะครับนี่กำลังจะ มาเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วครับ มาหนาๆหน่อยก็เป็นช่วงๆนะครับ น่าจะหลุดไฟแดงมา แต่ก็ยังดีอะครับยังดีอยู่ มีใครวางแผนจะเดินทางวันนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าใช้มิตรภาพก็ออกได้เลยนะครับ นั่นนะมาเป็นกลุ่มแล้วก็หายเป็นกลุ่มแล้วก็หายครับมันก็ สบายๆอยู่นะครับ มิตรภาพกม235นะครับ จะมาเป็นกลุ่มแล้ว แต่ก็ไม่ยาวครับเป็นกลุ่มชุดหนึ่งแล้วหายกลุ่มชุดหนึ่งแล้วหาย ครับสำหรับ รายงานสภาพถนนมิตรภาพนะครับช่วง จากเมืองพลที่จะตีเข้าโคราชเนี่ยตอนนี้ถึงบ้านตะโมนแล้วนะครับ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรา มีอะไรอัปเดตก็จะให้ชมกันอีกเป็นระยะระยะนะครับตรงไหนที่เป็นจุดน่าสนใจ ตรงไหนที่เริ่มติดตรงไหนที่เริ่มยาวเดี๋ยวมีรายงานเข้ามานะครับผม โอเคครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ครับ